ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีมะเมีย การงาน เดือนนี้คุณจะถูกตาต้องใจผู้ใหญ่เจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานผู้หญิงเป็นพิเศษ งานใดที่หวังไว้ก็จะประสบความสำเร็จเกินคาด การเงิน คุณจะมีเงินเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ที่คิดว่าไม่ได้ แต่ก็ได้กลับคืนมา เช่น คนยืมเงินไป จะได้คืน ทั้งที่คิดว่าจะเป็นหนี้ศูนย์ ความรัก คนมีคู่ที่คบมานาน สามารถตกลงแต่งงานได้เลย คุณกำลังจะเฮงใหญ่ หรือคู่รักร่วมกันเปิดธุรกิจได้ในระยะนี้ ส่วนคนโสดคุณมีเกณฑ์พบรักบนโลกออนไลน์กับหนุ่มสาวสายฝอ สุขภาพ ชาวมะเมียในเดือนนี้ สุขภาพดี ไร้เรื่องกังวลใด เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ให้ทำบุญ บริจาคสิ่งของและปัจจัย ให้กับวัด หรือโรงพยาบาล คนเกิดปีมะแม การงาน เดือนนี้ฟ้าเปิด งานที่คุณกำลังทำอยู่ จะทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงขั้นพลิกชีวิตได้เลย เดือนนี้ถึงคิวปาฏิหาริย์มาเยี่ยมเยียนคุณแล้ว การเงิน เดือนนี้คุณมีโชคทางการเงิน และเงินกำลังจะหมุนเข้ามาทุกทิศทาง ควรรีบคว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาให้ทัน ความรัก คนมีคู่ คู่ที่รอเจ้าตัวน้อยมาเกิด มีเกณฑ์สมหวังดั่งใจ ความรักหวานชื่น ตัวติดหนึบกันมาก ระหว่างคุณและแฟน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้สละโสดกับหนุ่มสาวสายเปย์ที่มาพร้อมความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตกับคุณจริงจัง สุขภาพ ชาวมะแมเดือนนี้ สบายกายและใจ ที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นในระยะนี้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ ให้จัดฮวงจุ้ยบ้านให้เป็นหยาง สว่าง มีความเคลื่อนไหว มีลมพัด มีเสียง คนเกิดปีวอก การงาน ช่วงนี้ระวังจะมีคนเข้ามาอิจฉาอยากให้คุณหลุดจากตำแหน่งแต่ไม่ต้องกลัวเพราะความดีที่คุณทำและผลงานที่ประจักษ์จะช่วยเหลือคุณให้รอดปลอดภัย การเงิน ช่วงนี้ให้งดซื้อของชิ้นใหญ่เช่นรถบ้านที่ดินรอพ้นระยะนี้ไปอีกสักพักจึงจะดี ความรัก คนมีคู่ให้ใช้เหตุผลในการสื่อสารกันงดใช้อารมณ์นำหน้าห้ามโยนความผิดให้คู่ของคุณเด็ดขาดส่วนคนโสดเดือนนี้ยังไม่มีเกณฑ์พบคนรู้ใจ สุขภาพ ชาววอกเดือนนี้ให้งดเดินทางทางน้ำหรือท่องเที่ยวทางน้ำเพราะอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ ให้ทำบุญตักบาตรพระเป็นประจำทำสังฆทานปฏิบัติธรรม คนเกิดปีระกา การงาน คุณมีดวงที่จะชวดงานงานที่กำลังจะได้แต่สถานการณ์ดันพลิกผันขอให้สู้ต่อไป อดทนให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน การเงิน เดือนนี้เงินจะมามาหายหายรายรับของคุณยังไม่มั่นคงแนะนำให้หาอาชีพเสริมที่ถนัดทำเพิ่มเพื่อได้รายรับเพิ่มขึ้น ความรัก คนมีคู่คู่ที่คบมานานหากเกิดความรู้สึกจืดจางก็ควรหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้สดใสตลอดเวลาส่วนคนโสดคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้คุณควรตรวจสอบภูมิหลังให้ดีว่าเขาคนนี้มีแฟนอยู่แล้วหรือไม่ สุขภาพ ชาวระกาเดือนนี้ให้ระมัดระวังการใช้สายตาหรือโรคที่เกิดกับตา เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ให้ทำบุญบริจาคหรือถวายของมีคมเช่นมีดมีดโกนกรรไกรคัตเตอร์ คนเกิดปีจอ การงาน เดือนนี้คุณจะมีปัญหามาท้าทายความสามารถมากกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายผ่านไป การเงิน ช่วงนี้ควรงดใช้จ่ายเกินตัว งดให้คนหยิบยืมเงิน เพราะมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืน ความรัก คนมีคู่อาจมีความรำคาญใจกันบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้มองข้ามผ่านไปบ้าง ส่วนคนโสด โสด สวย รวย เก่ง พัฒนาตัวเองให้ดี ระหว่างที่รอคนจริงเข้ามาในชีวิต สุขภาพ หากคุณเจ็บป่วยอยู่ หรือมีโรคประจำตัวที่เป็นมา อาจยังคงต้องรักษาดูแลต่อไป ให้ระวังการเจ็บป่วยเรื้อรัง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ ให้ร่วมสนับสนุนปัจจัยแก่ผู้ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ คนเกิดปีกุน การงาน เดือนนี้คุณมีเกณฑ์โยกย้ายงาน เลื่อนตำแหน่ง หรือเปลี่ยนงาน คนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ขยายธุรกิจไปไกลถึงต่างประเทศ การเงิน เดือนนี้คุณมีดวงเป็นเศรษฐีใหม่จากการซื้อลอตเตอรี่ หรืออาจได้รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว ให้เตรียมความพร้อมให้ดี ความรัก คนมีคู่ ความรักของคุณทั้งคู่ สดชื่นแจ่มใสช่วงนี้ ไร้กังวล มั่นคงแข็งแรง ส่วนคนโสด เนื้อคู่ของคุณมาแล้ว คุณมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีสติปัญญา มีศีลธรรม และมีความชอบที่ตรงกัน สุขภาพ ชาวกุนเดือนนี้ สุขภาพดี แข็งแรง ที่เจ็บป่วยอยู่ ก็จะดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ ให้สักการะขอพรบรรพบุรุษของครอบครัวคุณเอง ทำบุญบ้าน หรือออฟฟิศ